สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะวันนี้นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยค่ะในเรื่องแรกนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของครม.เขาอนุมัติยกเว้นทางด่วนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดแล้วก็หมายเลขเก้าในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนั่นเองค่ะนายคารมพลพรกลางนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยค่ะว่าคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดและก็ทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกานะคะของวันที่ สิบเอ็ด เมษายนค่ะก็คือตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลยนะคะตั้งแต่นาทีแรกเลยถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจราจรและก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการเดินทางบนทางหลวงพิเศษในช่วงเทศกาลดังกล่าวนั่นเองค่ะโดยคาดการปริมาณจราจรช่วงการดำเนินการมาตรการนี้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบห้า คันด้วยกันอย่างไรก็ตามนะคะการยกเว้นค่าธรรมเนียมดังกล่าวก็จะก่อให้เกิดผลประโยชน์ตอบแทนด้านเศรษฐกิจนะคะประเมินมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบห้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อย บาทซึ่งประเมินจากมูลค่าการประหยัดค่าใช้จ่ายจากการใช้รถและมูลค่าจากการประหยัดเวลาในการเดินทางค่ะทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดและก็หมายเลขเก้านะคะ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนอันนี้ใครจะใช้ในเส้นทางนี้ก็ฟรีค่ะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นส่วนทางด้านเรือกันบ้างแนะนำเรือด่วนเจ้าพระยานะคะซึ่งมีการเปิดตัวเรือธงทองเส้นทางนนทบุรีสาทรราคา ยี่สิบห้า บาทตลอดสายเลยนะคะเรือด่วนเจ้าพระยาเปิดตัวเรือด่วนเจ้าพระยา สามศูนย์หนึ่ง และ สามศูนย์สอง นะคะโดยจะให้บริการเป็นเรือโดยสารธงทองด้วยกันค่ะเส้นทางนะคะนนทบุรีสาทรจอดรับทั้งหมด สิบสอง ท่าเรือหลักค่ะเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้ามีราคา ยี่สิบห้า บาทตลอดสายนะคะได้เริ่มให้บริการแล้วค่ะนาวาตรีเจริญพรเจริญธรรมนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัดผู้ให้บริการเรือโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยาเส้นทางปากเกร็ดวัดราชสิงขรนะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าเรือด่วนเจ้าพระยารูปแบบใหม่นะคะก็คือเรือด่วนเจ้าพระยา สามศูนย์หนึ่ง และ สาม ศูนย์สอง ให้บริการเรือโดยสารธงทองค่ะ เส้นทางนนทบุรีสาทรสำหรับช่วงเช้าและก็ช่วงเย็น แล้วก็เส้นทางพรานนกสาทรนะคะสำหรับช่วงกลางวันค่ะ เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางอย่างสะดวกและก็รวดเร็วนะคะ สำหรับเส้นทางนนทบุรีสาทรค่ะในช่วงเช้าและช่วงเย็นเรือด่วนเจ้าพระยาธงทองจะจอดรับส่งที่ท่าเรือหลักนะคะเพียงสิบสองท่าเท่านั้นค่ะแล้วก็เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้านะคะก็ได้แก่นนทบุรีพระรามเจ็ดบางโพนะคะเกียรติกายเทเวศพรานนกท่าช้างท่าเตียนราชินีราชวงศ์ศรีพระยาและสาทรนะคะส่วนท่าเรือที่เชื่อมต่อนะคะก็คือท่าเรือบางโพก็จะเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางโพท่าเรือราชินีก็จะเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สนามชัยแล้วก็ท่าเรือสาทรนะคะก็จะเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สะพานตากสินค่ะ สำหรับเส้นทางพรานนกสาทรในช่วงเวลากลางวันนะคะเรือด่วนเจ้าพระยาธงทองจะจอดรับส่งที่ท่าเรือหลักเพียงแค่เจ็ดท่าเท่านั้นนะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าค่ะก็ได้แก่ท่าเรือพรานนกนะคะท่าช้างท่าเตียนราชินีราชวงศ์ไอคอนสยามแล้วก็สาทรนั่นเองค่ะ ตารางเวลาในการให้บริการนะคะเรือด่วนเจ้าพระยาธงทองค่ะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยช่วงเช้าช่วงเย็นอย่างที่บอกนะคะก็จะเป็นนนทบุรีสาทรนะคะมีสองเที่ยวก็คือเที่ยวหกโมงครึ่งกับเจ็ดโมงครึ่งช่วงเช้านะคะแล้วก็ช่วงเย็นสองเที่ยวด้วยกันก็คือช่วงห้าโมงครึ่งกับห้าโมงห้าสิบห้านะคะห้าโมงเย็นนะคะส่วนกลางวันจะเป็นพรานนกสาทรนะคะก็คือตั้งแต่ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะสาทรพรานนกก็ช่วงตั้งแต่เที่ยงสี่สิบจนถึงบ่ายสามสี่สิบนะคะ เรือด่วนเจ้าพระยาธงทองนี้เป็นเรือโดยสารชั้นเดียวนะคะมีความยาว ยี่สิบแปด เมตรกว้าง สามจุดแปดศูนย์ เมตรรองรับผู้โดยสารได้หนึ่งร้อยห้าสิบคนใช้เหล็กเป็นวัสดุตัวเรือก็มีความแข็งแรงทนทานง่ายต่อการที่จะบำรุงรักษาค่ะตัวเรือได้รับการออกแบบถูกต้องตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยของกรมเจ้าท่าแล้วก็ใช้หลักนาวาสถาปัตย์นะคะร่วมกับแบบจำลองในคอมพิวเตอร์รูปทรงเรือถูกออกแบบมาเพื่อลดการเกิดคลื่นโดยเฉพาะทั้งยังประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมค่ะค่าเรือโดยสารก็ ยี่สิบห้า บาทตลอดสายนะคะหากชำระค่าเรือโดยสารด้วยบัตรแรบบิทก็จะได้ลดไปอีกสองบาทก็คือเหลือ ยี่สิบสาม บาทค่ะซึ่งเป็นโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่ใช้บัตรแรบบิทนะคะในการจ่ายค่าโดยสารโปรโมชั่นนี้ก็จะยาวไปจนถึง สามสิบ มิถุนายนอีกทั้งยังสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะกับเรือด่วนเจ้าพระยาทุกธงเลยนะคะธงทุกสีเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นธงส้มธงเหลืองธงเขียวเหลืองนะคะธงแดงค่ะก็บัตรแรบบิทก็จะใช้แล้วก็ลดสองบาทไปจนถึงช่วง สามสิบ มิถุนายนค่ะ ส่วนความพร้อมในการเดินทางนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะมีอะไรกันบ้างเรามาติดตามกันเลยนะคะในเรื่องของความพร้อมในช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะก็ได้เปิดเผยภายหลังที่เป็นประธานการประชุมติดตามผลการดำเนินการตามข้อสั่งการนะคะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมจากการประชุมเตรียมความพร้อมการดำเนินการตามแผนการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกระทรวงคมนาคมในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน รวม เจ็ด วันด้วยกัน ภายใต้หัวข้อการรณรงค์เดินทางทั่วไทยคมนาคมสะดวกปลอดภัยใส่ใจบริการประชาชนค่ะ คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและก็ท่องเที่ยวนะคะ ทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลและก็การใช้บริการรถโดยสารสาธารณะเป็นจำนวนมาก โดยคาดการณ์ว่ามีปริมาณการจราจรเข้าออกกรุงเทพนะคะ รวมแล้วประมาณ สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คันด้วยกัน แบ่งเป็นการจราจรบนทางหลวงสายหลัก แล้วก็มอเตอร์เวย์เนี่ยนะคะ อยู่ที่ หกล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ คัน แล้วก็จราจรบนทางพิเศษนะคะ ก็ประมาณ สิบล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คันค่ะ คาดว่าประชาชนเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะทั้งรถโดยสารสาธารณะ รถไฟ เรือโดยสารสาธารณะ แล้วก็เครื่องบินนะคะ อยู่ที่ สิบหกล้านเก้าแสนแปดพันเจ็ดสิบแปด คนนะคะ ต่อเที่ยว แบ่งเป็นการเดินทางภายในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ สิบสามล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนต่อเที่ยวการเดินทางระหว่างจังหวัดค่ะ สองล้านสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบห้า คนต่อเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นการเดินทางระหว่างประเทศอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คนต่อเที่ยวค่ะ ด้านของรถส่วนบุคคลนะคะ มีมาตรการรองรับเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ค่ะ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะคะ ยกเว้นการจัดเก็บค่าผ่านทางจากเดิม ห้า เส้นทางเป็น หก เส้นทางค่ะได้แก่ทางพิเศษฉลองรัฐนะคะ ทางพิเศษบูรพาวิถี และก็ทางพิเศษกาญจนาภิเษกนะคะ บางพลีสุขสวัสดิ์ค่ะ ระยะเวลารวม เจ็ด วันนะคะ ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ ทางพิเศษศรีรัตน์นะคะ ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ทางพิเศษอุดรรัตยา ซึ่งเป็นทางด่วนสัมปทานกับบริษัททางด่วนและก็รถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี อี เอ็ม จะยกเว้นค่าจัดเก็บผ่านทางรวม สาม วันนะคะ ก็คือ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนค่ะ ส่วนกรมทางหลวงนะคะ ยกเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมสำหรับมอเตอร์เวย์สองเส้นทางก็คือหมายเลขเจ็ดนะคะ แล้วก็หมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขเจ็ดก็คือกรุงเทพมหานครเมืองพัทยานะคะ แล้วก็หมายเลขเก้าก็คือสายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ถนนกาญจนาภิเษก ตอนบางปะอินบางพลี แล้วก็ตอนพระประแดงบางแคค่ะ ช่วงพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียน ระยะเวลา เจ็ด วัน สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนค่ะ กรมทางหลวงนะคะ ก็เปิดใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลขหกนะคะ ช่วงปากช่องเลี่ยงเมืองนครราชสีมาจำนวน สี่ ช่องจราจรไปกลับค่ะ ระยะทาง เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ เปิดใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลข แปดสิบเอ็ด ช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรีระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรด้วยกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจว่าจะใช้นะคะถนนสายรองนะคะ ก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงรถติดได้นะคะ ก็หนีรถติดมาในใช้สายรอง สายรองเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็คือแนะนำให้ประชาชนเนี่ยนะคะ ใช้ถนนสายรองของกรมทางหลวงชนบท แล้วก็ของกรมทางหลวงเพื่อที่จะลดปริมาณการจราจรที่หนาแน่นของถนนสายหลักค่ะก็เช่นเลี่ยงการเดินทางสู่ภาคเหนือก็จะสามารถใช้ทางหลวงชนบทสายสหสี่ศูนย์สามห้านะคะ สหห้าศูนย์สี่ศูนย์ แล้วก็ชนสี่ศูนย์ห้าศูนย์ค่ะ แทนถนนสายเอเชียหมายเลข สามสอง นะคะ ช่วงสิงห์บุรีไปชัยนาท แล้วก็ทางหลวงชนบทสายสพสี่ศูนย์ห้าเก้า และชนสี่ศูนย์ห้าสี่ แทนทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ ค่ะ จากนนทบุรีไปชัยนาทนะคะทางเลือกในการเลี่ยงการเดินทางสู่ภาคอีสาน สามารถใช้ทางหลวงชนบทนะคะ สายนมหนึ่งศูนย์หนึ่งหก แล้วก็นมสามศูนย์ห้าสอง แทนถนนมิตรภาพช่วงมวกเหล็กถึงวังน้ำเขียว เป็นทางเลือกในการเดินทางสู่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ รวมทั้งทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ทางหลวงหมายเลข สองสามหกเก้า แล้วก็ทางหลวงหมายเลข สองสองสี่หก นะคะ แทนถนนมิตรภาพ ช่วงสระบุรีถึงโคราชแล้วก็ทางหลวงชนบทนะคะ สายสบสี่ศูนย์ห้าหนึ่ง แล้วก็สบสามศูนย์สองหนึ่ง แทนถนนพหลโยธินค่ะ ช่วงวังน้อยถึงสระบุรีนะคะ เป็นทางเลือกในการเดินทางสู่จังหวัดลพบุรี แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ทางเลี่ยงการเดินทางสู่ภาคใต้นะคะ สามารถใช้ถนนกัลปพฤกษ์ราชพฤกษ์นครอินทร์แทนถนนกาญจนาภิเษกแล้วก็ทางหลวงชนบทสายสสสองศูนย์สองหนึ่งถนนไทยแลนด์ริเวล่าค่ะจากช่วงคลองโคนถึงชะอำเพื่อแทนถนนเพชรเกษมช่วงแยกวังมะนาวไปชะอำได้นะคะในการหยุดก่อสร้างถนนพระรามสองและถนนบรมราชชนนีคืนผิวจราจรชั่วคราวนะคะในเรื่องนี้ค่ะการบริหารจัดการจราจรบริเวณพื้นที่ก่อสร้าง ถนนพระรามสอง แล้วก็ถนนบรมราชชนนีจะต้องหยุดการก่อสร้างทางและคืนพื้นที่ผิวจราจรบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอย่างปลอดภัยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ และก็ปิดจุดกลับรถ หรือเลื่อนจุดกลับรถออกจากบริเวณการจราจรติดขัด และก็จุดคอขวด และให้ทดลองบริหารจัดการจราจรในช่วงวันที่ หกถึงแปด เมษายนนี้ก่อนค่ะ เพื่อที่จะรับทราบผลกระทบจากการดำเนินการเพื่อบริหารจัดการจราจรนั่นเองนะคะ ทั้งนี้นะคะทางตำรวจเนี่ยเขาก็ออกประกาศห้ามรถบรรทุกวิ่งที่ถนนพระรามสองในช่วงกิโลเมตรที่ สิบห้าถึงห้าสิบสาม ค่ะ กรมการขนส่งทางบกค่ะดำเนินการขอความร่วมมือผู้ประกอบการขนส่งนะคะ หลีกเลี่ยงการขนส่งสินค้าในช่วงสงกรานต์รวมทั้งหลีกเลี่ยงการจอดรถทิ้งไว้บนไหล่ทางค่ะ ในกรณีที่มีความจำเป็นต้องใช้รถให้เดินรถได้เฉพาะช่องเดินรถซ้ายสุดเท่านั้นนะคะ เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรแล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ สำหรับผู้ประกอบการขนส่งที่มีการติดตั้งระบบ จี พี เอส นะคะ หรือว่า Global Positioning System เนี่ยนะคะ ในรถของตัวเองให้ติดตามการใช้ความเร็วของรถบรรทุกอย่างต่อเนื่อง ผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที สแลช จี พี เอส ค่ะ แล้วก็แจ้งเตือนผู้ขับรถเมื่อพบว่ามีการใช้ความเร็วเกินกำหนด และก็กำชับผู้ประกอบการที่ขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ขอให้วางแผนการรับส่งสินค้าให้ไม่เกิดผลกระทบกับการเดินทางของประชาชน และก็ร่วมกันป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้วยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ กองบังคับการตำรวจทางหลวงนะคะ ก็มีการออกประกาศห้ามรถบรรทุกวิ่งบนถนนบางสายนะคะ รวมทั้งถนนพระรามสองในช่วงกิโลเมตรที่ สิบห้าถึงห้าสิบสาม ค่ะ มาตรการและแผนรองรับการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะนะคะ ก็มีอย่างเข้มงวด เน้นย้ำกันในเรื่องของความปลอดภัย ระบบขนส่งสาธารณะอุบัติเหตุจะต้องเป็นศูนย์นะคะ ตรวจสอบห้ามขับเร็วเกินกำหนดนะคะ แล้วก็ไม่เกินชั่วโมงทำงานคนขับ ปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจผู้ขับต้องเป็นศูนย์มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หากตรวจพร้อมพาหนะตั้งจุดตรวจความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะและผู้ขับรถนะคะ หรือว่า Rest Area และก็เพิ่มความถี่ในการออกตรวจจับความเร็วของรถโดยสารสาธารณะในเส้นทางสายหลักทั้งขาเข้าและขาออกค่ะ มีมาตรการเรียกรถโดยสาร สอง ชั้นนะคะ มาตรวจสอบย้ำความปลอดภัยการเช็ค Sure for Safety ค่ะ หนึ่งก็คือรถโดยสาร สอง ชั้นทุกคันที่จะนำมาใช้วิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะต้องตรวจให้แล้วเสร็จในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้ สอง ค่ะ กรมขนส่งทางบกนะคะ ออกเอกสารรับรองผลการตรวจเพื่อที่จะเก็บไว้ประจำรถประกอบกับการตรวจสอบหากพบรถที่ไม่มีความพร้อมนะคะ ก็จะมีการพ่นข้อความว่าห้ามใช้เอาไว้ที่ตัวรถด้วยค่ะ ส่วนในด้านของขนส่งทางอากาศบ้างนะคะ กำชับให้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือว่ากพท.กรมการท่าอากาศยาน หรือว่าทย.
แล้วก็บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าทอทค่ะ เข้มงวดกับผู้ให้บริการการบินโดยเฉพาะในกรณีเครื่องล่าช้าและต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบถึงสิทธิและประโยชน์ที่ควรได้รับในกรณีที่มีการเลื่อนเที่ยวบินหรือว่ายกเลิกเที่ยวบินนะคะ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้เองค่ะก็ได้กำชับให้สายการบินเตรียมความพร้อมให้บริการในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเพิ่มเที่ยวบินพิเศษจำนวน หนึ่งร้อยสี่ เที่ยวบิน พร้อมกับปรับเพดานค่าโดยสารนะคะ ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เฉพาะในส่วนของเที่ยวบินพิเศษนะคะ รวม หนึ่งร้อยสี่ เที่ยวบินค่ะ ซึ่งสามารถรองรับจำนวนผู้ท่องเที่ยวได้ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่นั่งค่ะ ก็ขอความร่วมมือกับทางกระทรวงมหาดไทยนะคะ ในการพิจารณาบริเวณพื้นที่ที่จะมีการตั้งเต็นท์อำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนเพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยมีการเว้นระยะปลอดภัยจากขอบทางหรือเขตทางค่ะ เพื่อลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุต่อผู้ประจำจุดให้บริการ โดยสนข.นะคะ จะเสนอแนะเพิ่มเติมในการประชุมอำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลให้หน่วยปฏิบัติในพื้นที่พิจารณาเรื่องระยะห่างตามความเหมาะสมในการตั้งเต็นท์นะคะ เพื่อตรวจสอบให้มีระยะห่างจากไหล่ทางขอบถนนมีการตั้งกรวยการจราจรคาดแถบสะท้อนแสงเพื่อเป็นจุดสังเกตในระยะไกลให้กับผู้ขับขี่ล่วงหน้า เพื่อที่จะให้มีความปลอดภัยแก่เจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ได้มีการดำเนินการตรวจสอบไฟฟ้าส่องสว่างในพื้นที่รับผิดชอบทุกสายทางเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ทุกหน่วยดำเนินการการตรวจสอบเตรียมความพร้อมด้วยกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ทุกตัวให้อยู่ในสภาพความพร้อมที่ใช้งานตลอดเวลาค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะของรัฐบาลในการที่จะให้คุณผู้ฟังนั้นเดินทางในช่วงสงกรานต์อย่างปลอดภัยแล้วก็ไร้กังวลนะคะ เราก็ได้ติดตามเอาไว้ว่าตรงไหนมีอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการเดินทางที่เขาได้จัดการอำนวยความสะดวกให้กับเรานะคะ ก็ดูได้ไม่ว่าจะเป็นทางเลี่ยงนะคะ ในการทางเลี่ยงเมืองหรือว่าการจะเข้าเมืองแล้วจะยังไงต่อหรือว่าในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนการตั้งเต็นท์นะคะ ตรวจแอลกอฮอล์ต่างๆ การลดค่าตั๋วโดยสารนะคะ ที่ช่วงนี้ก็ถือว่าอะไรๆก็ขึ้นนะคะ ก็ลดให้สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยๆกันในการที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยและมีความสุขนั่นเองค่ะ ปีนี้เราจัดยาว ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
จากการสถาปนากรมยุทธนาธิการเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบ มาสู่กระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน นับเป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปี ที่ยังคงมุ่งมั่นในการเป็นองค์กรหลักที่ขับเคลื่อนนโยบายด้านความมั่นคง เพื่อสร้างหลักประกัน รักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ และพร้อมก้าวเดินไปกับพี่น้องประชาชน ในการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า วัฒนาสถาพรสืบไป ด้วยปณิธาน กลาโหมเทิดราชา รักราช ชาติมั่นคง
สมัครใจรับใช้ชาติ ครั้งหนึ่งในชีวิตมาเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องบ้านเมือง ด้วยการสมัครใจเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวทหารหาญมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนลูกผู้ชาย สร้างวินัย สร้างพลเมืองดีของชาติในอนาคต โดยจะได้รับการศึกษาต่อเนื่องทุกระดับชั้น ได้รับการฝึกฝนทักษะอาชีพหลากหลาย สามารถใช้สมัครงานทำมาหาเลี้ยงครอบครัวในวันข้างหน้า แถมได้รับโควต้าพิเศษเป็นนักเรียนนายสิบนายสิบตำรวจข้าราชการกรมการปกครองและอื่นๆอีกมากมาย สวัสดิการไม่ต้องพูดถึง ครบครันทั้งรายได้ที่มั่นคง ค่ารักษาพยาบาล ประกันชีวิตและเบี้ยเลี้ยง เบี้ยเสี่ยงภัยในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ อย่าลืม หนึ่งถึงสิบสอง เมษายนนี้ มีนัดแสดงพลังความรักชาติ ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องรับใช้บ้านเมือง